สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ทุกคนน่าจะเคยไปสถานที่สัตว์น้ำแล้ว มีสัตว์เล็กๆมากมายใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เรามาสร้างวาฬที่น่ารัก แม้ว่าวาฬจะตัวใหญ่แต่ก็น่ารักจริงๆนะ วันนี้การสร้างวาฬก็เสร็จแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย